กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของดร.สุวินัยพรณวลัยนะครับคนคนนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าใครติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองจะรู้ว่าคนคนนี้คือไม้เบื่อไม้เมาของดร.ทักษิณชินวัตรในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเขาเป็นนักวิชาการคนแรกๆเลยนะครับที่ออกมาพูดถึงระบอบทักษิณแต่เรื่องราวที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณหรือว่าการเมืองแต่ประการใดเป็นเรื่องราวที่ดร.สุวินัยนะครับอาศัยโอกาสอาศัยจังหวะที่ผู้คนกำลังโศกเศร้าที่ผู้คนกำลังต้องการกำลังใจนะครับเอามาเรี่ยไรเอามาหลอกลวงนะครับทำให้มีคนตกเป็นเหยื่อหลายร้อยคนมีผู้คนจำนวนมากนะครับบริจาคเข้ามาในบัญชีของดร.สุวินัยเหตุผลกลใดผู้คนเหล่านั้นถึงบริจาคคลิปนี้จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆมาฟังกันเลยครับผมสำหรับดร.สุวินัยเองนะครับถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งมากๆเรียนจบมาจากญี่ปุ่นครับระดับปริญญาเอกมาเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งครับเพื่อนๆแล้วเริ่มมีตัวตนนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าใครจำเหตุการณ์เปรตอาจารย์กู้ได้เพื่อนๆจะนึกออกเลยนะครับดร.สุวินัยนี่แหละที่เป็นศิษย์เอกของเปรตอาจารย์กู้ที่ไปแสดงอภินิหารอยู่ที่คำชะโนดหลอกผู้คนนะครับไปดูเปรตที่คำชะโนดผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลไปที่คำชะโนดไปดูเปรตมีทัวร์เปรตมีการจัดฉากเอาอาจารย์กู้ไปยืนเป็นเปรตเอาทีมงานไปหลอกผู้คนมีผู้คนตกเป็นเหยื่อมากมายจนในที่สุดอาจารย์กู้ก็โดนจับแต่ดร.สุวินัยเองก็ยังคงศรัทธาในตัวอาจารย์กู้ในขณะที่คนจำนวนมากนะครับพยายามที่จะบอกว่าอาจารย์กู้คือนักต้มตุ๋นแต่ดร.สุวินัยบอกว่านี่คืออาจารย์ผมนี่คือตัวตึงแห่งยมโลกนี่คือคนที่ถ่องแท้และรู้จริงตรงนี้เองนะครับทำให้ความคิดของดร.สุวินัยเนี่ยออกไปแนวทางจิตวิญญาณนะครับจนในที่สุดเนี่ยดร.สุวินัยก็ได้ทำหนังสือออกมาหลายเล่มเขียนหนังสือออกมาหลายฉบับโดยหลักๆหนังสือที่ทำออกมานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิ แล้วตอนหลังๆมามีการอ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถคุยกับเทพได้หลายๆองค์นะครับติดต่อกับเทพได้เป็นการส่งเม็ดเสร็จส่วนตัวแฮไม่ใช่นะครับเป็นการติดต่อกับเทพโดยใช้การนั่งสมาธิโดยการเชื่อมต่อจิตวิญญาณพอเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนกับการตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ตั้งตัวเองเป็นผู้รู้ดังนั้นก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับที่คิดว่าดอกเตอร์สุวินัยนะครับเป็นผู้อย่างรู้เป็นผู้วิเศษเขาก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งแหละที่เชื่อในความคิดของดอกเตอร์สุวินัยคอยติดตามผลงานคอยอ่านหนังสือที่ท่านเขียนออกมาทีนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีประกาศออกมาจากสำนักพระราชวังบอกว่าในขณะนี้องค์ภากำลังประชวรนะครับประทับอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวตรงนี้เองเราทราบโดยทั่วกันอยู่แล้วนะครับเป็นประกาศจากสำนักพระราชวังอย่างชัดเจนพอเป็นแบบนี้นะครับปรากฏว่าในวันที่ สิบหก ธันวาคมช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาดอกเตอร์สุวินัยนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าจะทำพิธีบายสีสู่ขวัญทำพิธีต่อชะตาชีวิตให้กับองค์ภาครับเพื่อนๆถ้าทำพิธีแบบนี้โดยปกติแล้วมันไม่เป็นไรครับเพราะว่าทางเถรสมาคมเองก็มีการออกมาบอกให้ประชาชนสวดมนต์เพื่อเป็นการขอพรเพื่อเป็นการต่อชะตาชีวิตให้กับองค์ภาแต่ดอกเตอร์สุวินัยไม่ได้ทำแบบนั้นอย่างเดียวครับมีการเปิดรับบริจาคตรงนี้เองมันกลายเป็นประเด็นครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าผู้คนที่รักและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์นะครับเห็นว่าการทำแบบนี้อาจจะช่วยในเรื่องของจิตใจอาจจะช่วยต่อดวงชะตาให้กับองค์ภาจริงๆก็เลยร่วมกันบริจาคเข้ามาในบัญชีของดอกเตอร์สุวินัยครับเพื่อนๆได้เงินมาเกือบหนึ่งล้านบาทเลยครับเพื่อนๆหลังจากเปิดบริจาคครั้งนี้หลังจากที่เปิดบริจาคแล้วนะครับก็มีการตั้งบายสีสู่ขวัญจริงๆนะครับแล้วก็นำรูปขององค์ภานะครับไปตั้งในบายสีสู่ขวัญมีการจุดธูปประกอบพิธีแล้วบอกว่าจะมีการทำพิธีใหญ่อีกทีที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นสำนักใหญ่เป็นทีมงานใหญ่ของดอกเตอร์สุวินัยเพื่อที่จะทำพิธีนะครับต่อดวงชะตาขอพรให้กับองค์ภาให้หายจากอาการประชวรพอเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆมันเหมือนการแอบอ้างเบื้องสูงเอาบุคคลเบื้องสูงเอาบุคคลที่เป็นที่รักของคนไทยมาแอบอ้างเพื่อหารายได้เพื่อหาเงิน มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในสังคมโซเชียลมันก็มีการถกเถียงกันของนักวิชาการหลายๆคนของผู้รู้ทางกฎหมายว่าลักษณะแบบนี้นะครับมันผิดกฎหมายโดยชัดเจนซึ่งตรงนี้เองนะครับมันไปเข้าหูของท่านต่อศักดิ์สุวิมลนะครับรองผบตรนะครับจนในที่สุดนะครับในวันที่สิบเจ็ดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับตำรวจไซเบอร์ก็ได้มาจับกุมตัวนะครับดร.สุวินัยที่บ้านพักนะครับโดยบ้านพักเขาตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการสี่สิบสี่นะครับแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับมีการมาเชิญตัวเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับดร.สุวินัยเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยอ้างว่ามีเจตนาดีเท่านั้นแต่จากการตรวจสอบแล้วนะครับดร.สุวินัยมีการโอนเงินออกจากบัญชีประมาณ สามแสน บาทโอนไปที่ปากช่องนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นนะครับจะมีการทำพิธีจริงๆหรือไม่จะมีการทำบายสีจริงๆหรือไม่หรือจะเป็นแค่การกล่าวอ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุดครับเขาก็ถูกแจ้งข้อหาด้วยกันสามข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับอัตราโทษสูงสุดก็คือห้าปีสองก็คือข้อหานะครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็โทษห้าปีเหมือนกันสามก็คือข้อหาพรบเกี่ยวกับการเรี่ยไรเกี่ยวกับการเรียกรับเงินอันนี้โทษปรับครับเพื่อนๆโทษไม่ได้สูงมากสามข้อหานี้ทำให้ดร.สุวินัยในขณะนี้มีในกระเป๋าแล้วสิบปีเน้นๆซึ่งตรงนี้เองนะครับเขาก็ปฏิเสธไปนะครับเกี่ยวกับข้อหาฉ้อโกงประชาชนเพราะเขาบอกว่าเขามีเจตนาดีอยากจะทำให้พระอาการประชวรขององค์ภาดีขึ้นเท่านั้นตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการกล่าวอ้างหรือว่าเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับเพื่อนๆว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะเกิดผลจริงหรือไม่ถ้าไม่มีการจับกุมมันก็จะมีคนกล่าวอ้างแบบนี้อยู่เรื่อยๆเดี๋ยวก็มีการเรียกรับเงินเดี๋ยวก็มีการขอบริจาคเพื่อที่จะประกอบพิธีต่างๆดังนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้มีการนำเบื้องสูงมาแอบอ้างนำสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้มาเรียกรับหาผลประโยชน์ตรงนี้เองนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วดร.สุวินัยจะได้รับผลอะไรจากการกระทำครั้งนี้สำหรับก่อนหน้านี้นะครับดร.สุวินัยเองเคยได้รับเครื่องราชนะครับการที่ได้รับเครื่องราชนะครับนั่นแปลว่าก่อนหน้านี้เคยประกอบคุณงามความดีเคยทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน ตรงนี้เองไม่รู้ว่าจะสามารถนะครับช่วยชีวิตของดร.สุวินัยได้หรือไม่การแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อรับผลประโยชน์เพื่อหาผลประโยชน์มันไม่ดีครับเพื่อนๆดูหมอหยองเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสุดท้ายท้ายสุดหมอหยองเป็นยังไงครับเรียบร้อยนะครับโกนหัวเสร็จไม่นานก็ติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้เองก็ไม่รู้นะครับว่าดร.สุวินัยจะมีจุดจบแบบไหนจะไปนอนแอ่งแม้งอยู่ในเรือนจำหรือว่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของดร.สุวินัยนะครับไม้เบื่อไม้เมาของดร.ทักษิณชินวัตรเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม